คนชั่วคือคนที่ดูถูกคนอ่อนแอ โดยเฉพาะผู้หญิง คุโจ โจทาโร่ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เราจะมาพูดถึง สิบ เรื่องตัวละครจากการ์ตูน ตอนที่ สี่ ค่ะ คนชั่วคือคนที่ดูถูกคนอ่อนแอ โดยเฉพาะผู้หญิง คุโจ โจทาโร่ โจทาโร่นะคะ ก็เป็นตัวเอกจาก JoJo Bizarre Adventure นะคะ หรือชื่อไทยว่าโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษค่ะ ในภาคที่ สาม ค่ะ Stardust Crusader โดยจุดเริ่มต้นนะคะ จากศัตรูเก่าของตระกูลโจสตาร์ ดีโอเนี่ยก็กลับมานะคะ โจเซฟเนี่ยก็ออกตามหาโจทาโร่เพื่อเดินทางไปยังอียิปต์ในการช่วยแม่ของโจทาโร่นั่นเอง คุโจโจทาโร่นะคะ เกิดกุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร หนัก แปดสิบสอง กิโลกรัม กรุ๊ปเลือด บี ค่ะ
やれ
โจทาโร่เนี่ยเป็นคนที่พูดน้อยต่อยหนักนะคะแถมต่อยเร็วด้วย
てめえ正真正銘の史上最低の男だぜ。
เขาเนี่ยมีผมสีเข้มแล้วก็สวมหมวกสีเดียวกับผมนะคะ
てめえのツケを。
จนเหมือนละลายติดกันได้ค่ะ ถึงแม้ภายนอกเขาจะดูเป็นคนแข็งก้าว แต่จริงๆแล้วเนี่ยโจทาโร่เขาจะเป็นคนอ่อนโยนนะคะ และเป็นมิตรกับเพื่อนหรือบุคคลที่เขาชอบฉลาดและมีไหวพริบเยือกเย็นเสมอ
領収書だぜ。
ทำให้รักษาสถานการณ์ได้เปรียบในการต่อสู้ได้เกือบตลอดเวลา จุดเด่นสำคัญของโจทาโร่นะคะ ก็คือความเท่ค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดเขาจะต้องเท่เสมอ ไม่เคยสักครั้งนะคะ ที่ทำให้โจทาโร่เนี่ยจะไม่เท่ค่ะ นอกจากภาคหลักของตัวเองแล้ว โจทาโร่เนี่ยก็ยังไปปรากฏในบทของโจสุเกะ โจบาน่า แล้วก็โจลินอีกด้วยสแตนสตาร์ แพลตตินั่มของโจทาโร่เนี่ยก็มีความแข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆของผู้ใช้สแตนค่ะ สิบ เรื่องของโจทาโร่ หนึ่ง การออกแบบโจทาโร่นั้นมีความคล้ายคลึงกับเคนชิโร่มาก ทั้งลักษณะการแสดงออก เทคนิคการต่อสู้ และความเท่ สอง ส่วนลักษณะภายนอกของโจทาโร่ได้รับอิทธิพลมาจากการ์ตูนเรื่อง บาเบลทู เป็นเรื่องของเด็กชายในชุดนักเรียนที่ผจญภัยในทะเลทราย สาม ชุดของโจทาโร่คือการนำชุดกากูรัน เครื่องแบบนักเรียนญี่ปุ่น มาประยุกต์ให้มีความเท่ขึ้น สี่ หลังจากการเดินทางกลับจากอียิปต์ โจทาโร่ตั้งใจเรียนอย่างหนัก จนจบการศึกษาระดับปริญญาเอก ในสาขาชีววิทยาท้องทะเล ห้า เขาทำงานในฐานะนักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญทางทะเลให้มูลนิธิสปีดวากอน แต่งานที่ทำไม่เคยเกี่ยวกับฉลามหรือปลาดาว เห็นแต่ยุ่งแต่กับเรื่องสแตนค่ะ หก เขาแต่งงานกับหญิงสาวลูกครึ่งอเมริกัน อิตาเลียน และให้กำเนิดลูกสาวโจลีนโจสตาร์ ซึ่งต่อมาเป็นตัวเอกในภาค Star Ocean เจ็ด สแตน สตาร์ แพลตตินั่ม มาจากไพ่ทาโร่หมายเลข สิบเจ็ด The Star ซึ่งหมายถึงความหวังและความเปลี่ยนแปลง และยังหมายถึงบุคคลที่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เป็นอย่างดี ซึ่งตรงกับลักษณะของโจทาโร่ แปด โจทาโร่ไม่ชอบใส่ถุงเท้า เก้า คุโจโจทาโร่ คือผู้ใช้สแตนคนแรกในจักรวาลโจโจ้ จากตอนแรกที่เขาติดคุก เพราะสองภาคก่อนหน้านั้นไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องสแตน แต่ใช้พลังคลื่นมนตราในการต่อสู้ สิบ มีข้อถกเถียงกันว่า สตาร์ แพลตตินั่มกับโกอี ใครเจ๋งกว่ากัน เมื่อคนหนึ่งหยุดเวลาได้ และอีกคนทำให้ติดวนลูปการกระทำไป เพื่อนๆคิดว่าใครเก่งกว่ากันนะคะก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ
てめえはこの空条承太郎が直々にぶちのめす。
やるしかない。
สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าลัดก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
タープラッシャーぶちかますぜ。てめえは俺を怒らせた。